สวัสดีค่ะ สวัสดีนะคะ แฟนเพจของเพจตลาดซาวไฮ่นะคะ วันนี้นะคะ เวลาดีๆนะคะ พบกันอีกแล้วนะคะ ทุกเสาร์อาทิตย์นะคะ เวิร์กช็อปของเรานะคะ วันนี้นะคะเราจะว่ากันด้วยเรื่องอะไรนะคะ มีสาวสวยยืนอยู่ข้างๆเราให้ สาวสวยแนะนำตัวนะคะ ว่ามาจากร้านอะไร วันนี้เราทำเกี่ยวกับอะไร เชิญค่ะ
สวัสดีค่ะ มาจากร้านกล้วยกล้วยนะคะ วันนี้จะมาทำชาดอกกล้วยนะคะ และดอกหรือว่าดอกหัวปีนะคะ ที่เราเอามาก็คือเอามาจากข้างใน หัวปีนะคะ มันจะมีดอกนะคะ เราก็เอามาล้างน้ำสัก 3-4 ครั้งนะคะ ให้มันสะอาดนะคะ แล้วก็เอาไปตากจนแห้งเลยค่ะ แห้งสนิทเลยนะคะ
เอาอันนี้มันบานหรือว่าอะไร บาน
บาน
บานพูดใส่ไม้เดี๋ยวมัน
ก็เอาดอกก็เอา
ที่มันบานบาน
ที่มันเป็นบานในกลีบ
ที่
ในหัวปีอ่ะ
เอาบานไม่ใช่เอาอ่อน
ไม่เอาอ่อน
เอาบานบาน หลังจากนั้นไปตากเสร็จแล้วทำ
หลังจากนั้นก็เอาไปตากให้แห้งนะคะ แล้ว เราก็ขั้นตอนต่อไปแล้วก็มาตัดเป็นชิ้นเล็กๆนะคะ เพื่อจะเอามาคั่วนะคะ
คั่วก่อน
ให้สารอาหารในหัวปลีในดอกมันออกมานะคะ
สรรพคุณของดอกหัวปลีคือ
สรรพคุณของมันก็มีเยอะแยะนะคะ มีธาตุเหล็กนะคะ แล้วก็มี อะไรนะช่วยบำรุงเลือดนะคะ แก้ภาวะโลหิตจางนะคะทำให้เลือดหมุนเวียนมีแคลเซียมนะคะ ช่วยบำรุงฟันด้วยค่ะ แล้วก็แม่ลูกอ่อนทานได้จ้า แล้วก็เกี่ยวกับคนเป็นโรคเบาหวานทานได้ค่ะ เราอะไรนะสรรพคุณมันก็เยอะแยะนะคะ แต่ว่ามันก็หาง่ายนะตามบ้านถ้าใคร
ส่วนมากก็จะทิ้งอ่ะ
ส่วนมากก็จะทิ้งแต่ว่าของใกล้ตัวเราก็มีประโยชน์ทุกอย่างค่ะ ถ้าเรามาดัดแปลงมาแปรรูปนะคะ
โอเคลำดับต่อไปนะคะ เรารู้สรรพคุณกันแล้วนะคะลำดับต่อไปหลังจากเราไปคั่วแล้วนะคะคั่วนี่ใช้ไฟอะไรนะ
ไฟอ่อน
อ๋อไฟอ่อนๆใช้เวลานานไหมอ่ะ
ก็จนมันมีกลิ่นออกมา
อ๋อมันมีกลิ่นออกมานะคะ ก็ประมาณเอาเนาะ ต่อไปนะคะเป็นวิธีการชงชานะคะเริ่มเลยค่ะ แล้วน้ำร้อนเราเดือดดียัง เราให้ไฟตัดก่อนไหม ยังไม่ตัด มันไม่ตัดเหรอ ปกติมัน <laughs> มันก็ตัด โอเค มันอ๋อเหรอแม่ ตอนนี้นะคะ หลังจากน้ำเดือดดีแล้วนะคะ การชงก็ง่ายๆเนาะถ้าใครบ้านไหน หอมหอมมากหอมคล้ายๆนะ ไม่เหมือน มันเหมือนมีกลิ่นกาแฟด้วยมันไหม้เกินไปเปล่านะคะแล้วการชงนี่เราใช้เยอะหรือใช้น้อย
แล้วแต่เราอะค่ะ
เอาแล้วแต่เรานะคะ มัน เดี๋ยวเราชิมดูดีกว่า เราไม่ถามว่ามันมีรสชาติแบบไหนนะคะ เราดูการชงก่อนนะคะ คนนี้โอ้โหเตรียมพร้อม
กินได้ทั้งตลาด
กินได้ทั้งตลาด
ใส่ไหม
เดี๋ยวให้นายแอลลองทำดูก่อน จะทำยังไงบ้าง
ค่ะบ้านไหนนะคะที่มีกรองชาเนี่ย
อันนี้ดอกหัวปลีค่ะ
ดอกหัวปลีเอาไปตาก
ขออนุญาตนะคะ
อ๋อ
เบาหวานได้
อ๋อลดเบาหวาน ค่ะ อ๋อใบหวานกับไขมันนะคะ เรากินได้เป็นประจำใช่ไหมคะ ค่ะ
เช้าค่ะ
ให้กินตอน ทุกเช้าก่อนอาหาร
มันจะไม่มีกลิ่นเนาะ
มันมีเนี่ยอันนี้มันจะไม่คั่วป้าเนี่ยป้าลองดูคั่วนี่
อันนี้ ที่กินเนี่ยที่เขาบอกว่าตากแดด
ตากแดดแล้ว
ตากแดดให้แห้งเลย
ค่ะยังไงลูกค้ามีความรู้ ช่วยอธิบาย
ด้วยนะคะเผื่อลูกเพจเรา ได้ค่ะพูดเลยค่ะ พอดีเราไลฟ์สดด้วยค่ะเผื่อ ดังๆใกล้ๆ
กินแล้วดีนะคะ เกี่ยวกับพวกน้ำตาลเบาหวานนะคะ
ของเราเอามา
ไขมันด้วยนะคะ ที่ ลดไขมัน
แล้วส่วนของพี่คั่วไหมคะ
อ๋อยังไม่ได้คั่วเลยแค่ตากแล้วก็เก็บไว้เฉยๆค่ะยังไม่ได้คั่ว
เวลาเราจะชงอะค่ะ
อ๋อก็ชงแบบนั้นได้ค่ะ
คั่วไหม
ไม่ได้คั่วค่ะ
อ๋อไม่คั่วของพี่คือชงตักแห้งแล้วชงได้เลย
ค่ะกินได้เลยค่ะ แก้น้ำตาลเบาหวานนะคะ
เดี๋ยวไปเอาส้มมา
ทานได้
ค่ะ ถือว่านะคะเป็น สมุนไพร สมุนไพรสำหรับแม่ลูกอ่อนด้วยนะคะ แม่ลูกอ่อนสามารถทานได้นะคะ ก็ บำรุงเลือดด้วย ใช่อันนี้หอมเพราะว่าแล้วหอม ค่ะดู อ๋อ อ๋อ
เรายังคิดว่าเนี่ยเรายังจะอยากทาน
อ๋อ
เราดู
อันนี้ต้องตัด
ค่ะ สรรพคุณมีเยอะแยะมากมายนะบำรุงเลือดอะไรนะ แก้เบาหวานความดัน ลดเบาหวาน บำรุงเลือด แก้ภาวะโลหิตจางและทำให้เลือดหมุนเวียนดี โดย สำหรับแม่ลูกอ่อนแล้วเขาก็จะแกงหุงปลีนะคะบำรุง
ถ้า
น้ำนม
ถ้ามีน้ำนมมาเราจะทำยังไง
<laughs>
ได้แล้ว ถ้าลูกนี้น้ำนมมาแล้วทำไง
ค่ะตอนนี้นะ เนื่องจากว่านะคะเราอุปกรณ์เราไม่พร้อมเนาะตัวกรองชาเราไม่มีนะเราก็เอาเป็นแบบนี้แล้วกัน
เอากระชอนไหม
ตัวกรองชาไม่มีนะคะ เนื่องจากเราฉุกละหุกไม่ใช่ผู้เชี่ยวชาญ <laughs> เราก็มาทำสาธิตให้กับ ลูกเพจของเราดูนะคะ ใครสนใจนะคะ เดี๋ยว ใครอยากได้นะคะ อยากได้ไปชง ทานที่บ้านนะคะ สั่งซื้อได้นะคะ เรามีเนาะวัตถุดิบเรามีนะคะ เราคั่วเอาแบบคั่วหรือไม่คั่วนะคะ สั่งเข้ามาได้นะ ติดต่อมาได้ในเพจของตลาดซาวไฮ่นะคะ เรายินดีส่ง
ซื้อฟรีไปตากก็ได้ค่ะ
ค่ะ ใช่นี่คั่วแล้วไง คั่วแล้วหอมกว่า อันนี้ยังไม่หอมเท่าไหร่
อย่างใหญ่เลยเนาะ
อันนี้ไม่มีกลิ่นหอม อันนี้คั่วแล้วก็
นี่กองใส่นี้แล้วค่อยนั่นอ๋อนี่
อ๋อ ที่เคยกินไม่เคยคั่ว อันนี้ยังไม่ได้คั่ว อันนี้คั่วแล้วลองดมดูได้เลยค่ะ
อันนี้คั่วหอมเลย
มันมีความแตกต่าง
น้าแอลเทใส่นี่แล้วค่อยคืน
อ่า
เราอยากชิมอ่ะ
แล้วเราจะอ๋อเราอะไรตัก
เออ
อ๋อมันต้องมีช้อนตักไหมอ่ะ
ช้อนเราก็ไม่เอามาอีก เราอยากใส่แก้วเราอ่ะ
เอาเทได้นะป้าเทมันจะ ป้าเทเลยค่ะหกแล้วก็น้ำใหม่มันเราไม่ได้ซื้อ
เออไม่ได้ช้อนนะเมื่อกี้ไปเอาแต่ซ่อม
อันนี้มันมีของที่อยู่ตามบ้านเราประโยชน์เยอะแยะมากมายนะคะ
แก้มา
หยิบได้ไหมอ่ะ
แก้มา
หยิบได้ค่ะ
อ๋อจะชงใส่มีซ่อมอยู่เอาซ่อม
หยิบได้แล้วก็ชงใส่แก้วของตัวเองเลย
ตักได้เลยค่ะ
ตักได้เลยค่ะ ไม่เป็นไรเพียงแต่ว่าวันนี้เราฉุกละหุกเราไม่มีอุปกรณ์ที่ว่าให้กับทุกคนได้ชิม
นะแอล ชงใส่นี่แล้วค่อยเทให้เพื่อนๆก็ได้จะได้ใหญ่ๆ
อ่า เนาะ ชงใส่นี่เลย
เออ ใส่ให้ได้เรียงด้วย
เดี๋ยววันนี้เรากินเอง
เอ้ยเราเข้ากินได้
ได้ค่ะตักเลยค่ะ
ได้ค่ะ
ตักเลย
มันจะมีรสชาติแบบไหนแต่หอมหอม
เฮ้ยต้มซี่โครงหมูได้แล้วแทนดอกไม้จีน
เออ
เหรอ
เราต้องเอาเกสรออกไหมคะ
อันนี้คั่วก่อนค่ะ ไม่ต้องใช่ไหม
เกสร
เนี่ยพี่เขาบอกอ่ะพี่เขาบอกว่ากินอร่อยนิ่ม
ยังไม่
เหรอยังไม่เคยกิน
มันต้องลองไหมเราอ่ะ
มันจะมียอดแข็ง
โอ้ต้องไปตากแห้ง ไปตากแห้งใช่
ใช่ตากแห้งเวลาจะทำเราก็ไป
คุณป้าคะจะไปตากแห้ง
ค่ะ
แช่
ต้องดึงยอดเกสรออกก่อนนะที่มันแข็งๆอ่ะมันจะเป็นตุ่มๆมันแข็ง
ทำไมอ่ะ อ๋อ อ๋อมันแข็งอ๋อดึงออก
ใช่
อันนี้ของแอลดึงออกไหม อ๋อใช้หมดเลยสำหรับถ้า
เอา
ถ้าจะเอาไปแกง
ทำชาใช้หมดเลย
อันนี้เขาไม่ได้กินเขาไม่ได้กินนะนี่ไง
ถ้าเราจะเอาไปแกง นี่
อ๋ออ๋อ
แต่
ตัว
อ๋อ
ถ้าว่าเราต้องไป
นี้ตัวนี้เนี่ยตัวนี้ตัวนี้ตัวนี้เนี่ย
อ๋อหมายถึงว่าถ้าเราจะ
เสร็จยังได้ยัง
นี่
ไป
ได้ยัง
ตัวนี้ตัวนี้
หมายความว่าถ้าเราจะไปทำกับข้าว
ถ้าเราจะไปทำกับข้าวอ่ะ
ไปทำกับข้าวใช่
เอาตัวนี้ออกนะคะ
ให้ดึงยอดตัวนี้ออกนี่
ใช่
ตัวเกสรมัน
ยอดตัวนี้ ตัวเกสรตัวนี้มันจะแข็ง
ตากแห้งแล้วเมื่อเราชงชาได้
โอเค
ใช่
เวลานั้นเราก็ต้ม
ขอบคุณนะคะพี่มาจากไหนนะคะ อ๋อมาจากวงยาว
นครสวรรค์ใช่ไหมคะ
อ๋อค่ะค่ะค่ะ อ่า จ้ะก็ขอบคุณนะคะพี่ที่มาจาก <laughs> วังยาวนะคะให้ความรู้นะคะซึ่งพี่เขาก็ทานเกี่ยวกับชาดอกกล้วยนะคะชาดอกหัวปีเป็นประจำ
มาชิมได้นะคะชายังมีอยู่นะคะ
ชิม ยังมีให้ชิมอยู่นะคะวันนี้ก็นะคะเราก็ได้ทำกิจกรรมเล็กๆน้อยๆนะคะเพื่อนะคะแบ่งปันความรู้นะคะบางทีเราก็ได้ความรู้มาจากลูกค้านะคะที่เดินทางมานะคะเราก็ขอบคุณนะคะที่ เข้ามาร่วมสนุกกับเรานะคะ ยังไงนะคะ ถ้าทุกคนนะคะ ผ่านมาเจอเรานะคะ ในเพจของตลาดซาวไฮ่นะคะ ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดหัวใจให้เราด้วยนะคะ วันนี้นะคะก็ขอบคุณนะคะ ร้านกล้วยกล้วยนะคะ ที่มาทำชามาให้ความรู้ดีๆกับเรานะคะ ส่วนวันนี้นะคะ พวกเรา3คนลากันไปก่อนนะคะ บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ